กองบัญชาการกองทัพไทยก็ได้เร่งขุดลอกลำน้ำห้วยกุดนาขามเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดหนองคายค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำกำลังพลและเครื่องมือช่างเร่งดำเนินการขุดลอกลำน้ำห้วยกุดนาขามบ้านขามีหมู่ที่เก้าตำบลทุ่งหลวงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายรวมระยะทาง หนึ่งพันแปดร้อย เมตรค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มปริมาตรการกักเก็บน้ำไม่น้อยกว่า สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรค่ะ สำหรับการขุดลอกลำน้ำในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อที่จะรองรับน้ำในฤดูน้ำหลากลดปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นซ้ำซากและเพิ่มปริมาณน้ำสำรองสำหรับการเกษตรและปศุสัตว์ในช่วงหน้าแล้งด้วย รวมทั้งช่วยให้ประชาชนมีแหล่งน้ำให้ใช้อย่างเพียงพอและเป็นพื้นที่ทำการประมงในชุมชนซึ่งก็มีพื้นที่ได้รับประโยชน์กว่า สองร้อย ไร่ค่ะครอบคลุมประชาชน เก้าสิบสี่ ครัวเรือนรวม สามร้อยยี่สิบสี่ คนทำให้ประชาชนสามารถดำรงชีวิตและทำการเกษตรได้อย่างยั่งยืนลดความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในระยะยาวด้วยค่ะ